กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ท่อมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาพระอาจารย์เตี่ยอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะไอเสือใหญ่งวดก่อนก็บอกเก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าเขาจังๆค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ไอเสือใหญ่กุมารดำมาแล้วค่ะท่านผู้ชม มาบอกเลขพระอาจารย์เตี่ยจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับพระอาจารย์เตี่ยพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังกับพระอาจารย์เตี่ยพร้อมๆกันเลยค่ะ
กับนมัสการครับอาจารย์เตี้ยกับนมัสการคร
กราบนมัสการ
อ่าเจริญพ
ับ
ค่ะ พระอาจารย์กราบ
รเจริญพร
สาธุสาธุครับ
นมัสการค่ะ
เจริญพร
ว่างหันเสือใหญ่กับเสือดำเนี่ยเอ้ยกุมารดำกับกุมารขาวเนาะครับพระอาจารย์เนาะมาบอกเลขครับ
เออ แต่มันกูมาขาวมาแต่ใสก็ยังงง
ครับ
มันเป็นหมู่กัน
เป็นหมู่กันกับกุมารดำ
ว่าว่า เออมาเล่นน้ำหมู่กันนี่ละสิลองเอิ้นมันใหม่ว่าสิเป็นจังได
ครับเอาให้พระอาจารย์
งวดก่อนกับเขาแม่นบ่คะ
เอาเอา เอา
แม่นงวดก่อนเขา
เอาเด้อ
เอาครับพระอาจารย์เตี้ยกำลังใส่สมาธิขออนุญาตบัวปากครับ เอฟ ซี
ศูนย์แปดสองเด้อ
ศูนย์แปดสอง
อืม
ครับ สาธุสาธุครับ
กับสิบเจ็ด
ศูนย์แปดสองกับสิบเจ็ด อืมสุดยอดเลยครับสิบเจ็ดตรงกันกับผีตายโหงเนาะครับเนาะ ครับ
มันวงกลมให้พร้อมเด้
วงกลมตัวไหนครับอาจารย์
วงกลมตัวศูนย์แปดสองกับสิบเจ็ด
ศูนย์แปดสองกับสิบเจ็ดครับ
วงกลมพร้อมเลย
ครับ อันบาดนี้ กุมารขาวมานำบ่ครับนี่ถามกุมารขาวยังครับ ครับผมให้พระอาจารย์เตี่ยถามเลยครับ
มัน กุมารเขาให้หนึ่ง สองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
สิบเจ็ด
หนึ่งสองศูนย์กับสิบเจ็ด
มันให้มา
ครับ
มันคือให้บ่คือกันบ่
มันให้บ่คือกันเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
แต่หนึ่งเจ็ดนี่คือกันเนาะครับ
เออแต่อยู่คนละหม่อง หมอนี่อยู่ผาผึ่งว่ะ
อยู่ผาเพิง
มันบอกว่ามันอยู่ผาผึ่งมันกลับบ้าน
กุ กุมารขาวนี่บ่ครับ
กลับมาอยู่ผาผึ่ง
ครับกุมารดำนี่อยู่
ผู้โลด
ภูหัวโล้น ครับ
หมอบ่ได้เป็นเลข
ครับ
ก็เลยว่าเฮ้ย หมอก็ดีอยู่
ครับ
เข้าท่าอยู่
โอ้ยสาธุสาธุ
แต่ นั่นละมันก็ให้เท่านั้นละ
โอ้ยครับผมสาธุสาธุอาจารย์
เลขสองตัวกับตัวเดียวกันนั่นละ
ตัวเดียวกันเลยเนาะครับเนาะ
อืมนั่นละ
สุดยอดเลยครับพระอาจารย์เตี่ยเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจอครับเอฟ
อืม อืม
ซี เนาะ
นั่นละ
ครับขอบคุณครับอาจารย์เตี่ย
อ่
ขอบคุณค่ะ
กราบลาครับ
พระอาจารย์ขอบคุณ
าเจริญพร
สาธุสาธุครับ
ค่ะ
เจริญพร
ครับผมเนาะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของพระอาจารย์เตี้ยค่ะท่านผู้ชม กุมารดำเนาะค่ะเนาะไอเสือใหญ่กุมารดำงวดก่อนกับเขาค่ะท่านผู้ชมเก้าศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะค่ะเนาะเก้าศูนย์ศูนย์เก้างวดนี้กุมารดำบอกศูนย์แปดสองแล้วก็หนึ่งเจ็ดค่ะท่านผู้ชมแล้วกุมารขาวก็บอกหนึ่งสองศูนย์หนึ่งเจ็ดค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ผีตายโหงกับหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์แปดสองกับหนึ่งเจ็ดนี่วงกลมไว้เลยค่ะท่านผู้ชม มั่นใจเนาะค่ะเนาะแล้วก็หนึ่งเจ็ดเป็นเลขที่เข้ากัน ผีไต้หงก็บอกหนึ่งเจ็ดกุมารดำก็บอกหนึ่งเจ็ดกุมารขาวก็บอกหนึ่งเจ็ดค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับพระอาจารย์เตี่ยเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็หอยจุกๆมันๆเฮงเฮงรวยๆค่ะ แล้วอย่าเพิ่งภาพไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทุงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ